อัลฟ่ารายงานต่อซิดโดยบอกว่าทุกสิ่งที่ซิดพูดนั้นเป็นความจริง และเธอพบการกล่าวถึงในตำราโบราณถึงสิ่งที่เชื่อว่าเป็นลัทธิแห่งเดียโบลอส หลังจากเสียชีวิตในเหตุการณ์ทางรถยนต์มิโนรุ คาเกโนะได้เกิดใหม่เป็นบุตรชายของบารอน คาเกโนะขุนนางที่ใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า เขาเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และรู้สึกว่ามีเวทมนต์อยู่ในอากาศ ตระกูลคาเกโนะได้สร้าง Dark Knight ซึ่งสามารถเสริมความสามารถของตนโดยใช้เวทมนต์ได้ ครอบครัวนี้มีความหวังอย่างมากกับ Claire Kagenō พี่สาวของซิดซึ่งค่อนข้างมีพรสวรรค์ซิดเติบโตขึ้นมาเป็นตัวประกอบที่ไม่มีใครสนใจเขาเลย แต่ในตอนกลางคืนเขาจะออกมาต่อสู้กับพวกโจรโดยการใช้ดาบสแลม เขาฆ่าพวกโจรอย่างง่ายดายและยึดเอาทองคำและสมบัติไป นอกจากนี้เขายังพบกรงที่มีสิ่งมีชีวิตเน่าเปื่อย มันน่าจะถูกครอบงำและมีเวทมนต์ล้นเกิน เขาสนใจมันจึงพามันกลับบ้าน จากนั้นก็ยิงมันด้วยเวทมนต์และทำการทดลองอื่นๆกับมันต่อไป หลังจากผ่านไป1เดือน ในที่สุดเขาก็สามารถจัดการกับเวทมนต์ overload ได้ในที่สุด จากนั้นสิ่งมีชีวิตก็กลับคืนสู่สภาพปกติเป็นเอลฟ์สาวแสนสวย ด้วยความสงสัยว่าจะทำอย่างไรซิดจึงตัดสินใจลงมือทำบางอย่าง ขณะที่เอลตื่นขึ้นมาซิดก็บอกว่าเขาได้ทำลายคำสาปที่ใส่ร้ายทายาทของฮีโร่ เขาโชว์หนังสือนิยายเกี่ยวกับฮีโร่3คนที่เอาชนะเดียโบลอสให้เธอดู และเล่าให้เธอฟังว่ามันเป็นเรื่องจริง ปีศาจก็สาปแช่งในลมหายใจที่กำลังจะตาย จากนั้นซิดก็อธิบายว่าลัทธิเดียโบลอสกำลังวางแผนที่จะชุบชีวิตปีศาจในขณะที่คนส่วนใหญ่ลืมเรื่องเดียโบลอสแล้วซิดก็ทำงานอยู่ในเงามืดเพื่อหยุดยั้งลัทธินี้ เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อชาโดว์ผู้แฝงตัวอยู่ในเงาและตามล่าเงา เธอจะเข้าร่วมกับซิดไหมหลังจากเสียทุกสิ่งไป เธอเห็นด้วยและอธิบายว่าพวกเราต้องการหาผู้สืบทอดฮีโร่เพิ่มและขยายองค์กร ซิดตกลงและตั้งชื่อองค์กรว่า ชาโดว์ การ์เดน และเด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าอัลฟา3 ปีผ่านไปซิดอายุได้ 13 ปีแล้ว เขาฝึกซ้อมกับพี่สาว และถึงแม้เขาจะเอาชนะเธอได้อย่างง่ายดายแต่เขากลับทำตัวอ่อนแอและปล่อยให้เธอเอาชนะแทน ตอนนี้แคลร์อายุ 15 ปี และเมื่ออายุเท่านี้ขุนนางก็ต้องเริ่มเข้าเรียนที่มิดการ์ดอะคาเดมี่สำหรับ Dark Knights ในวันนั้นแคลร์ต้องเดินทางไปโรงเรียน แต่เธอหายตัวไปและห้องของเธอก็เละเทะ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาอัลฟาได้รวบรวมสมาชิกในองค์กรเพิ่มมากขึ้น ซิดถามเบต้าว่าอัลฟาอยู่ที่ไหน และเบต้าอธิบายว่าเธอกำลังมองหาเบาะแสในการตามหาแคลร์เบต้าอธิบายว่าแคลร์ยังมีชีวิตอยู่และถูกสมาชิกระดับสูงของลัทธิเดียโบลอสลักพาตัวไป ลัทธิอาจเชื่อว่าแคลร์เป็นหนึ่งในทายาทของฮีโร่ เบต้าหยิบแผนที่ออกมาและระบุที่ซ่อนไม่กี่แห่งที่รู้จัก แต่ไม่รู้ว่าพวกนั้นเก็บแคลร์ไว้ที่ไหน ซิดปามีดไปที่แผนที่ พวกนั้นอาจซ่อนเธอไว้ที่นั่น จากนั้นเบต้าก็พบว่าการเข้ารหัสลับนั้นเป็นเรื่องหลอกลวง และจริงๆแล้วมีที่ซ่อนลับอยู่ที่ตำแหน่งที่ซิดชี้ไป ซิดบอกให้เธอติดต่อกับเซเว่นชาโด ที่ที่ซ่อนวิสคอนกรีดกำลังจับแคร์ที่ถูกล่ามโซ่ไว้ด้วยผนึกเวทมนต์ เขาแสดงความคิดเห็นที่พ่อของเธอสอนให้เธอเก่งเรื่องการต่อสู้ แต่แคลร์อธิบายว่าเธอเรียนรู้ทั้งหมดจากการต่อสู้กับน้องชายต่างหาก จากนั้นกรีดก็ถามว่าเขารักษาเธอได้ไหมเมื่อเธอแสดงอาการครอบครอง แต่แคลร์ปฏิเสธโดยระบุว่าไม่มีทางที่เขาจะสามารถรักษาเธอได้ กรีดตั้งข้อสังเกตเผื่อไว้จำเป็นต้องตรวจสอบน้องชายของเธอด้วย ในขณะนั้นแคลร์หักโซ่เส้นหนึ่งและได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาของเธอเพื่อปลดปล่อยตัวเอง เธอจะฆ่าใครก็ตามที่บังอาจมาแตะต้องน้องชายของเธอ จากนั้นกรีดก็ชกหน้าเธอและมีชายคนหนึ่งมาแจ้งให้ทราบว่ามีผู้บุกรุก คนของกรีดถูกตัดเป็นชิ้นๆอย่างง่ายดายโดยเซเว่นชาโดว์อัลฟาก็ระบุว่าพวกเราคือ ชาโดว์ การ์เดน และภารกิจของพวกเราคือทำลายล้างลัทธิเดียโบลอส กรีดสงสัยว่าพวกนั้นรู้ชื่อนี้และความลับได้อย่างไร เขาโจมตีอัลฟาแต่เธอไม่มีปัญหาในการสกัดกั้นการโจมตีนี้ และทำให้เขาบาดเจ็บ เธอจะไม่ฆ่าเขาจนกว่าจะได้รับคำตอบ เมื่อกรีดจนมุมจึงกินยาเพื่อเพิ่มพลังเวท เขาพยายามผลักอัลฟาออกไป พังพื้นแล้ววิ่งหนีไป อัลฟาบอกสาวๆไม่จำเป็นต้องไล่ตามเพราะชาโดตามล่าเขาอยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเธอแยกทางกัน ในขณะเดียวกันชาโดก็หลงทางและไม่รู้ว่าสาวๆไปอยู่ที่ไหน ขณะที่เดินไปรอบๆอุโมงค์เขาพบกับกรีซ กรีซโจมตีชาโดซึ่งบล็อกการโจมตีได้อย่างง่ายดาย ชาโดตั้งข้อสังเกตว่าเขามีพลังเวทมนต์มากกว่าอัลฟาแต่ไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไร จึงตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนและสกัดกั้นการโจมตี ขณะที่เขาทำเสร็จแล้วชาโดก็โจมตีกรีซและเริ่มตัดเขาทำให้กรีซสงสัยว่าเขาเคยถูกครอบงำในการต่อสู้มาก่อน ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนความมืดในโลกนั้นลึกกว่ามาก แต่ชาโดบอกว่าเขาจะดำดิ่งลึกลงไปอีก กรีซกินยามากขึ้นเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองมากขึ้น โดยต้องการแสดงให้ชาโดเห็นว่าผู้คนไร้ค่าเปราะบางและไร้พลัง ชาโดสามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้ จากนั้นจึงใช้เวทมนต์จำนวนมาก ขณะที่กรีดล้มลง เขาสังเกตเห็นว่าเขาไม่มีพลังต่อสู้กับความมืด แต่อาจจะไม่ใช่ชาโด วันรุ่งขึ้นแคลร์กลับบ้านด้วยอารมณ์ไม่ดี บาดแผลของเธอหายดีในชั่วข้ามคืน และเธอก็ออกเดินทางสู่สถาบันการศึกษา ซิดกระตือรือร้นที่จะไปโรงเรียนด้วยตัวเอง แต่ก็ดีเพราะเขามีเวลาอีก2 ปี และต้องการให้สาวๆทำงานบ้าง อย่างไรก็ตามอัลฟาบอกเขาถึงเวลาที่พวกเธอจะทิ้งเขาไป ซึ่งทำให้เขาตกใจมาก แล้วตอนนี้ก็จบลง